วันนี้ นับว่าเป็นวันแรกของปี 2566 เป็นวันปีใหม่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราแล้ว แต่ว่าปีนี้ ภาวะของโลก ก็ยังมีเหตุการณ์อะไรมากมายก่ายกองที่ น่ากังวลอยู่ ยังไม่ได้จืดจางหรือยังไม่ได้หมดไปจากโลกนี้ นั่นก็คือโรคระบาดโควิด -19 แล้วก็ประกอบไปด้วยภาวะสงคราม แม้จะยังอยู่ห่างไกลจากบ้านเรือนบ้านเมืองของเราก็ตาม แต่ผลกระทบ มันก็กระทบไปทั่วโลก ทำให้ ค่าของเงินตกต่ำลงสินค้ามีราคาแพงขึ้น การทำมาหากินกันอยู่การอะไรต่ออะไรก็ยากลำบากขึ้น เพราะฉะนั้นปีใหม่เข้ามาถึงพวกเรา เราก็ไม่ควรที่จะเพลิดเพลินสนุกสนานลืมเนื้อลืมตัว ไปตามกระแสโลกเขา เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนแต่จะทำให้ชีวิตของพวกเราเองครอบครัวของเราเอง ตกไปในความยุ่งยากวุ่นวาย มี ได้ เพราะฉะนั้นปีนี้ปีใหม่ปีนี้ เราจงต้องตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท เพื่อจะประคับประคองชีวิตของพวกเราครอบครัวของเรา ให้ยืนอยู่ได้ด้วยความปลอดภัย แล้วก็จะผ่านพ้นเหตุการณ์ อันไม่ดีงามอันวุ่นวายทั้งหลายเหล่านี้ ไปได้ด้วยดี ด้วยความปลอดภัยทุกคนทุกครอบครัว และในปีใหม่นี้ เมื่อพวกเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทแล้ว ในสภาพฐานะที่พวกเราก็ล้วนแต่เป็นชาวพุทธ เราต้องยึดมั่น อยู่ในหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ แล้วครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้นำมาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเรามามากมายไก่กองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรายึดมั่นอยู่ในธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นบุคคลผู้มีธรรม ถ้าการดำเนินชีวิตของบุคคลผู้ใดก็ตาม ถ้ามีธรรมะคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตแล้ว แม้สภาพแวดล้อมของเราโลกของเราจะมีความยุ่งเหยิงวุ่นวาย อะไรมากมากก็ตามเถอะแต่ความวุ่นวายทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของผู้มีธรรม ให้หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับความวุ่นวายทั้งหลายเหล่านั้นได้ เมื่อพวกเราดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยจิตใจที่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับเหตุการณ์ สภาพแวดล้อมของพวกเราท่านทั้งหลายได้ เราก็จะ มีความรอบคอบมีความแยบคาย ในการดำเนินชีวิต หรือในการประกอบกิจต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นได้ เมื่อการดำเนินชีวิตของพวกเราไปด้วยความรอบคอบแยบคายความผิดพลาดพลั้งเผลอก็ไม่เกิดขึ้นหรือไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่เราจะมีปัญญามีสติปัญญาที่จะเข้ามาแก้ไขชำระ สิ่งยุ่งเหยิงวุ่นวายต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ให้จืดจางเบาบางจนกระทั่งถึงหมดไปจากชีวิตของพวกเราได้ เพราะฉะนั้นปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคน เราก็ต้องเตือนตัวเราเองอยู่เสมอว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เพราะชีวิตของพวกเราจะมีคุณค่าอยู่ที่การกระทำของพวกเรา เพราะในการกระทำของพวกเราเราควรอย่างยิ่งที่จะทำให้ ในสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์แก่สรรสาระต่อตนเองและต่อครอบครัวตลอดจนถึงสังคมออกไป นับตั้งแต่เบื้องต้น ในการทำมาหากินการขวนขวายแสวงหาทรัพย์ ซึ่งมันจะมาเป็นหลักประกันในชีวิตของพวกเรา เราก็ต้องขวนขวายแสวงหามาด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบกิจการงานอาชีพที่ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัย ต่อตนเองและต่อบุคคลผู้อื่น เมื่อเราได้อาชีพที่ดี เราก็พยายามศึกษา ให้มีความรู้ความชำนาญความเข้าใจในอาชีพของเราและเราก็ตั้งหน้าตั้งตาประกอบอาชีพนั้นด้วยความขยันหมั่นเพียร เมื่อเราได้มาซึ่งทรัพย์แล้วเราก็ต้องรู้จักบริหารดูแลมันบริหารให้มันมั่นคงให้มันเจริญก้าวหน้าเพิ่มพูนมากขึ้นอย่าปล่อยปละละเลยทำให้มันตกหล่นเสียหายเลี่ยราดบุคคลผู้อื่นก็มาคดโกงมาลักจกชีวิตเราไปได้ จากนั้นการคบมิตรของพวกเราเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราก็ต้อง มีหมู่มีมิตรมีสหายเราก็ต้องรู้จักเลือกคบ คนที่ดีที่สนับสนุนส่งเสริมในกิจการงานอาชีพของเราในการดำเนินชีวิตของเราหรือแนะนำบอกกล่าวตักเตือนพวกเราได้ เมื่อเราได้มิตรที่ดีมิตรที่ดีก็จะจูงเราไปในทางที่ดีได้ จากนั้นการใช้จ่ายของพวกเราเราก็ต้องใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควรในสภาพฐานะของเราเองว่าเรามีฐานะมากน้อยขนาดไหนเราหามีรายรับมากน้อยขนาดไหนเราก็ใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควรต่อสภาพฐานะของเรา ถ้าเราใช้เกินสภาพฐานะของเราเราก็จะเป็นหนี้เป็นสินมันก็สร้างความทุกข์ให้แก่เราเองอีก แต่ถ้าเรามีฐานะมากมีหารายได้มากแต่เราไปใช้ น้อยหรือแต่ตนีทีเดียวก็มาสิ่งที่เราหามาได้ก็ไม่เป็นประโยชน์แก่สรรสาระ ของเราแก่เราเอง เพราะฉะนั้นเราก็ให้รู้จักใช้จ่ายให้เหมาะพอเหมาะพอควรในสภาพฐานะของเรานี่แหละถ้าเรา การดำเนินชีวิตของเราถ้าเรามีคุณธรรมทั้ง4ประการนี้แล้ว ชีวิตของเราจะไม่อดจนไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอน เมื่อเราไม่อดจนเรามีฐานะดีมีทรัพย์เป็นหลักประกันในชีวิตของพวกเราแม้เราจะดำเนินชีวิตไปอีกยาวนานขนาดไหนเราก็มีหลักประกันว่าการดำเนินชีวิตของพวกเรานั่นแหละ เราจะมีอยู่มีกินมีใช้มีจ่ายอย่างไม่ขัดสนไม่ขาดแคลนเราก็ดำเนินชีวิตไปได้อย่างสบายอกสบายใจ ได้อย่างสะดวกสบายทางร่างกายปากท้องเราก็ได้รับความสะดวกจากความมีทรัพย์ของพวกเราเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องขวนขวายแสวงหา ด้วยตัวของเราจากนั้นจิตใจของพวกเราจิตใจของเราจะมีความสุขก็เพราะจิตใจของเรามีความสงบเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไว้เป็นเครื่องรักษาไว้หรือเป็นเครื่องอยู่ไว้ เพราะฉะนั้นความสงบจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะพวกเราหมั่นอบรมจิตอบรมใจโดยเฉพาะจากจิตตภาวนา เพราะฉะนั้นปีใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็อย่าละเลยจิตใจของเราเราน้อมเข้ามาหาจิตใจของเราซึ่งเราเคยปล่อยปละละเลยมายาวนานเหลือเกินแล้วบัดนี้เราควรจะเห็นคุณค่าของจิตใจสักทีหนึ่งเพื่อเราจะประสบสัมผัสกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตของพวกเราเองเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตั้งปริญญาแก่ตัวของเราเองว่าปีใหม่ผ่านเข้ามาปีใหม่มาถึงชีวิตของพวกเราแล้วซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีของพวกเราที่สุดแล้วว่าปีเก่าที่ผ่านไปเราก็สามารถรักษาชีวิตรักษาสุขภาพของพวกเราอันเป็นสิ่งที่รักษามาได้โดยยากเราก็รักษาให้ผ่านพ้นมาด้วยความปลอดภัยจนกระทั่งมาถึงปีใหม่อย่างนี้เราก็จะสร้างมงคลขึ้นมาในตัวของเราเองปีใหม่นี้ให้เป็นปีมงคลในชีวิตของพวกเราให้เป็นปีแห่งความสุขเป็นปีแห่งความเจริญเป็นปีแห่งความก้าวหน้า ในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติธรรมของพวกเราเพราะฉะนั้นเราก็ ควรจะตั้งใจว่าปีใหม่เนี่ยเราจะหมั่นภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราอย่างน้อยๆก็ก่อนหลับก่อนนอนวันละครั้งหนึ่งหรือ2 ครั้ง3 ครั้งได้ยิ่งดีแต่อย่างน้อยๆก็ต้องให้มีการภาวนา ก่อนที่เราจะหลับจะนอนมาไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธและกราบพระพุทธสวากขาโตกราบพระธรรมสุปปโนกราบพระสงฆ์แล้วก็กราบแล้วลึกถึงพระคุณของพ่อของแม่เพราะชีวิตกระขันร่างกายของเราที่เราได้มาเราก็ได้มาจากผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่ท่าน ให้ร่างกายของเรามาเสร็จแล้วยังไม่พอที่ยังทนุถนอมดูแลเลี้ยง มาอย่างฟูมฟักทนุถนอมอุปถากดูแลมาให้มีความปลอดภัยจนกระทั่งเติบใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้นี่ก็ได้มาจากผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ของพวกเรานั่นแหละเราก็ควรกราบและลึกถึงพ่อแม่ของเราสักครั้งหนึ่งก่อนหลับก่อนนอน จากนั้นเราก็กราบระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์เพราะที่เรามีความสามารถมีความรู้ความฉลาดที่ได้พาชีวิตของเรามีความเจริญก้าวหน้าหรือในการประกอบกิจการงานอาชีพต่างๆทั้งหลายก็เพราะเรามีครูบาอาจารย์ผู้แนะนำสั่งสอนให้ความรู้ความฉลาดแก่เรามาเราจึงสามารถนำพาชีวิตของเราให้มีความเจริญมาถึงจุดนี้ได้เพราะฉะนั้นเราก็กราบระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์สักครั้งหนึ่งก่อน นี่แหละวันหนึ่งเราอย่างน้อยๆก็ได้กราบมาสัก5 ครั้งเสร็จแล้วเราก็นั่งขัดสมาธิเท้าฝาวางทับเท้าข้างซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายไอ้เที่ยงตรงแล้วหลับตาลง จากนั้นเราก็เริ่มทำจิตทำใจของเราให้อยู่ในปัจจุบันอย่าปล่อยมันแส่สายยุ่งเหยิงวุ่นวายออกไปกับอดีตกับอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตามเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาคิดปรุงแส่สายยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นแต่เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะมาทำความสงบกันเราก็เริ่มต้นจากการหายใจเข้ายาวๆนึกในใจไปพร้อมว่าพุทหายใจออกยาวๆนึกในใจไปพร้อมว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ในขณะนั้นเราจะจ้องความรู้สึกของเราเนี่ยลงไปในจุดสัมผัสของลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกมันผ่านกระทบอยู่ที่ปลายจมูกทำให้เรามีความรู้สึกว่าลมเข้าลมออกมันอยู่ที่ปลายจมูกนี่แหละเราก็จ้องความรู้สึกของเราลงไปที่ปลายจมูกจ้องแน่วแน่หลับตาอยู่ก็เหมือนเห็นด้วยความรู้สึกของเราจ้องอยู่ที่ปลายจมูกพุทโธ พุทโธลมผ่านเข้าผ่านออกอยู่อย่างนั้นอย่างอื่นนอกออกไปจากลมหายใจเข้าออกแล้วแม้จะเล็ดลอดเข้ามาสัมผัสในความในจิตของเราเรามีความสัมผัสรับรู้ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแต่เราจะไม่สนใจ ไม่สนใจไม่ยินดียินร้ายไม่ ในเรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อเราไม่สนใจไม่ยินดียินร้ายในเรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยเขาไปตามธรรมชาติของเขาว่าเขามีเกิดเขาก็มีดับเมื่อเขาเกิดเองได้เขาก็ดับเองได้เมื่อเราไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ให้ความหมายในทางยินดียินร้ายในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็หมดไปในความรู้สึกของเราเองจิตใจของเราก็อยู่กับพุทโธ พุทโธได้อย่างแนบแน่น เมื่อจิตอยู่กับพุทโธได้อย่างแนบแน่นต่อเนื่อง อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่ครอบงำจิตใจของเราก็เบาบางจางออกไปจางออกไปจากการครอบงำจิตใจของเราจิตใจของเราก็เริ่มสัมผัสกับความเบาความสบายเย็นอกเย็นใจมีความสบายอกสบายใจนี่แหละชีวิตของพวกเราเราจะอยู่ด้วยความสบายอกสบายใจอยู่ด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสเมื่อเราหมั่นภาวนาอย่างนี้ จิตใจของเราวันไหนวันไหนก็มีแต่ความเบาความสบายอกสบายใจเบิกบานผ่องใสเมื่อจิตใจที่มีความสบายอกสบายใจมีความเบิกบานผ่องใสเราจะไปทำอะไรเราจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรสิ่งใดแต่บุคคลใดก็ตามเราก็เกี่ยวข้องด้วยได้ด้วยความสบายอกสบายใจเกี่ยวข้องด้วยความเบิกบานผ่องใสเจผิวพรรณหน้าตาก็เบิกบานผ่องใสมีสง่าราศีไปพอนี่แหละเราเริ่มต้นชีวิตเริ่มต้นปีใหม่ของเราด้วยสิ่งอันเป็นมงคลแล้วชีวิตของพวกเราก็จะประสบสัมผัสเจอแต่มงคลตลอดปีใหม่นี้แล้ว ปีใหม่นี้จะเป็นปีแห่งมงคลจะเป็นปีแห่งความสุขความประเสริฐความสบายอกสบายใจของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนแล้วเมื่อเรามีความสบายอกสบายใจอย่างนี้การประกอบกิจการงานอาชีพของเราเราก็ทำได้ด้วยความสบายอกสบายใจเราก็จะได้มีความเจริญก้าวหน้ามั่งคั่งด้วยทรัพย์ภายนอกของพวกเรายิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปเพราะฉะนั้นปีใหม่มาถึงในชีวิตของพวกเราในวันนี้แล้วก็ขอให้เป็นปีที่เป็นมงคลชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนให้ทุกคนได้ประสบสัมผัสกับความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด ตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้วในชีวิตที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นของท่าน จงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ตั้งใจรับพรปีใหม่นะคณะสงฆ์อนุโมทนาให้พรปีใหม่แล้ว เพื่อความสุขความเจริญของพวกเราตลอดปีนี้ให้พากันตั้งใจรับพรแล้วก็นึกอุทิศบุญกุศลของเราที่เราได้กระทำบำเพ็ญแล้วทั้งอดีตและปัจจุบันนี้ไปให้แก่เปตชนของพวกเราอาจจะมีปู่ย่าตาทวดพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสหายอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ได้เสวยผลบุญทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญแล้วหากแม้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากแม้ได้สุขอยู่ก็ขอให้เป็นสุขเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่แหละคือการแบ่งปันคือการอุทิศบุญกุศลของเราที่เราได้กระทำบำเพ็ญไปแล้วพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี อายุโก ภาวะอภิวาทนาเส ริสนิจ โวยทายปัจจายโน ใจตาร ธรรมา ตันติอายุวานโน สุขัง ภารัง รัตนติยานุภาเวนะรัตนติยเตยสา โดคาโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตตวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัย สทาโสติภวันตุเต